ครับผมสวัสดีครับพบกับผมนะครับลูกชายหล่าบ่าวภูไท Channel ครับเดี๋ยววันนี้นะครับ วันนี้เดี๋ยวผม พามาขุดปูนากันกับใครนะกับวันวิสา สวัสดีจ้าก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า วันวิสาแสงเพชรนะครับชมพู่นะฮะ เดี๋ยวเราจะมาขุดปูนากันนะฮะ พัดพงยังไม่พร้อมเข้านะฮะ <laughs> ภูไทยนะครับภูไทยมานี่กัน ไทยภูสวัสดีครับ สวัสดีครับ
อีดาวเนี่ย
โอเคตอนนี้เดี๋ยว เรามาขุดปูนากันครับ มา
มันสิถึกแม่
มา เอาไอ้ปูใส่
ไปพูนดู ได้เห็นลูกหนูอยู่หันละ
นี่อยู่นี่ก่อน
ป้า
รูเมื่อวาน ไหนวะ
ดู
นี่
ได้
มา
เห็นค่ะ เฮ้ยจริง มันสีกาบง่ายแน่นอนเฮ้ย บ่มี
นี่ครับ โหน่าจะลึก เอ้ยเจอแล้ว
ได้
นี่
ใส่ผ้า ใส่เอ้ยจริง เดี๋ยวมาเห็นนี้ ว้ายกลางง่ายแน่นอน
เอ้ย
เรา
นี่ครับ เอามาหยิบ ไปสิมาหยิบเอา
ว่าแกจิ้ม
นี
ได้หยิบ่ไป
มา
พ่อ
คนซื้อปูไทยมาหยิบ
กาหยิบ
จกออกมา ล้วงออกมา เฮ้ยได้ปะ
บ่ได้มันกาบง่าย
ได้ปะ <laughs>
มันสิหนีบมือ
มันจะหนีบมือ
เดี๋ยว อยู่ที่กับพ่อมันสีมาบ่ได้
ไอ้
หยิบได้ไป่
นี ครับ เห็นไหม โอเคหนึ่ง
อีพอจะบอกภาษาหนังอยู่เราบอกผู้แล้ว
มา
ตรงไหน
ดูต่อไป
ตรงไหน
หามา ไปไม่หามา
ตรงนี้ตรงนี้
ไหน เอามา
อีค่ะ
นี่ตั้งหลายรูเลยเนี่ย
ลายรู้หยังว่าล้านหรอก มายายมาสิกินมือล่ะ
นี่เจออีกแล้วนี่
อีกแล้ว กราบยายบ่ค่ะ
มาจกเอา ผู้ใดที่จกเนี่ยนะ
พ่อจุกพ่อจุก
เอากินคือมายานวะ
มันตายแล้ว
โอ้อันนี้ตัวน้อยอ่ะ
บ่ต้องเอาให้มันแพ้
อันนี้ปล่อยให้มัน อันนี้ไม่เอานะครับตัวเล็ก
ให้มันกราบง่ายๆให้มันแพ้
มาหารูใหม่
ง่ายๆคือปลาหน่อยนี่
มาหารูใหญ่ๆกันนะ
ตัวอะไรปลาหน่อยนี่กราบง่ายๆเหมือน
ไหน ฝั่งนู้น อ๋ออันนั้นดักกุ้งฮะ อันนั้นดักกุ้งไว้นะครับตรงนั้นเดี๋ยวให้ผู้ชำนาญการมาเอาขึ้น <laughs> เดี๋ยวเรามาขุดปูกัน
พอพงไง
เออ
ตรงนี้แบบนี้
นะลูกปูตอนเช้า
อีกระปู
มาช่วยกันหาเร็ว มาช่วยกันหาเร็ว หาอีปูเร็ว
ไปทางพูน เอามาลูก หาเล็กหน่อยกินลูกชิ้นมาแล้ว เอาปูมาใส่
อันนี้เหรอ มาเจออีกหนึ่งลูก
เห็นอยู่
อันนี้ครับ
ย่าว่าภาษานานหลาว่าหูเลียง
บอกเองตัว
ว่า
อย่าบอกอย่าบอก
ภาษาสิกินละ
วันนี้จะมากินปูอ่ะ <laughs> มากินที่ปูสิวันนี้ เดี๋ยวซื้อว่าภูไทยภูไทยทำไมไม่พูดภาษาภูไทยฮะ คือบ่บอกภาษาภูไทยจ้ะคือบอกเรา
ไม่อยากว่า ว้าวภาษาอีสาน
อย่าบอก
ภาษาอีสานไม่แม่นไหม
เอาว่าแมนเด้
ไม่แม่นภาษา
ภาษาภาษาลาวดิ
ลาว
บ่แม่นภาษาลาวภาษาอีสาน
ตี <laughs> ว่าเป็นภาษา โอ้อันนี้คือเลิกเหรอวะ
ตัวใหญ่
มันกาบใหญ่เนาะ
หน้าดูใหญ่ ลาบอกแล้วมันกะใหญ่ละ ลองมือมือ
เฮ้ยเจอแล้ว
ได้ได้
ได้
ยุพี่บ่ะเอ้ยเห็นแล้ว
เอาล้วงขึ้นมา ล้วงขึ้นมาตัวนั่นน่ะ ยกขึ้นมาเร็ว
จาน ญี่ปุ่น
ยกขึ้นมา
ดู
ได้บ่ ยกปูขึ้นยากเนาะบ่ผู้ไทยหน่อย นี่ครับได้แล้ว
อุ้ย ตัวใหญ่มัดในมือพ่อ
เอาจับใส่กระคุ เอ้ย สอง
สามมันเป็นสองสาม
สองก็
ไปทางคุณดิ
ได้อีกหูได้อีก เอาหูได้อีก
เฮ้ยคุณ
หาเร็วๆหูได้เสียนก่อน
ตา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 
เอาสิขึ้นไปยังสวนพุ่น
ตา
ปูที่ปูไหม หูนี่บ่
ได้
หูนี่ตัวน้อยตัวใหญ่วะ เดี๋ยวเอาหูนี่ก็ได้
หูหน่อย อันนี้หูใหญ่
เออ มาขุดปูนา
เราเห็นแล้ว
เออผู้ใดเห็นก่อนวะ
พอเห็นก่อน
เนี่ยเดี๋ยวมึงเนี่ยผมกินดู
เฮ้ย
ใหญ่เลย
อีพาน้องนี่
เดี๋ยวไปขุดหูต่อไป เอาหูนี่ก่อน
ดูเหตุมันไม่รู้หลายอันเลยว่ะ
ฮะ
มันไม่รู้หลายอันเอ้ยขึ้นลึกแท้ หลายจับปูได้ กาปูเนี่ยหลักกันยังจับได้เลย ดินเบาเหมือนเห็นแล้วเปล่า ดินเบายังไม่เห็น ลึกดินเบาที่เขาพ่อขุดดินเบาให้เขา
อย่าบอกอย่าบอกมึง
แม่ปอกไม่ได้หรอก
บอกสิเขามาอย่างก็ว่านี่
ฟังพี่
ว่าให้โจกว่าโจกไหม โจกเอาเลือดสิ
ฮะ
นั่นน่ะเอาไหมโจกเอาไหมเอาเบิ่ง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 
โอ้ยไงบ้า
เอาเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ไหน
นั่นน่ะ
ไม่เห็น
ล่วงเอาเลย ล่วงออกมา
โอ้ยลาลาว่าคนลึกๆก็เลย
เอา
คนไหนมันเข้าหัวมัน
เบิ่งบอล่วงออก
เสียเสียอีหลานเสีย
อะ
เออ
ได้แล้ว
นี่
ตัวมันใหญ่
ได้แล้ว
โอ้มันยังไม่ดูตรงนี้
อย่าบอกอย่าบอก
โอ้กินอีก
เอาหูอะไรอีกหูนี่หูนี่
ไป ตรงนี้
เอาหูนี่ได้ไหม
สามแล้วมัน มันดูไหม สามตก
สามตัว
ถ้าเป็นพ่อใหญ่ตัวโตใหญ่ๆ พ่อพง
โอ้ย
โอ้ย
โอ้อันนี้ตัวน้อยไหม นี่ตัวน้อยบ่เอา
ได้ บ่เอา
หา
ไหนมึงพ่อมึง
เดี๋ยว
ดูตรง
นี่ตัวนึงเอาหูนี่ก็ได้
เอาหูนี่ละเห็นก่อนพ่อ ละเห็นตังจะโดนตอนหลังที่มาเหยียบเรา
ฮะ
ต่อไปต่อ
นี่ต้นถั่วฝักยาว
สิมาปลูกยืดไก่ต้นไม้เห็นหยังก็ หรือว่าสิมาเฮ็ดหังหรือดู ไก่ต้นไม้ เหมือนลูกชิ้น มันยาวกว่าผู้อื่น
ทำไมต้องเอาลูกนี้ด้วย
มีโตหยังบางปะมีปูหน่อยนี่นะ
อย่าบอกอย่าบอกมึง
มีแต่ปูหน่อย ปูหน่อยไม่ต่างร้านที่นี่ใช่ไหม
เล่เห็นแล้ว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 
ผู้หลายตัว
รู้ใหญ่มากคือโตใหญ่แน่นอน
กัน
น่า
อ้าว
เอาเสียบออกมาแม่
เงืองมือง นี่
หมากไงวะ
พ่อบ่ยัน
นี
พ่อ่บ่ยานสิ
เอ้า
แม่
เว้ย
จอด จักโต1 2 3 4 4โต
นี่รูนึง
ไป
เฮ้ยจริง
รู้หมักง่ายให้
เดี๋ยวเราไปหารูญี่ปุ่นก่อน เดี๋ยวเราไปหารูญี่ปุ่น
อืมหน้ากระจองไว้
พี่บอม
นี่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 
ขุดปูบอกตาขุดปู
ตรงนี้
หลังก้อนใหญ่หรอก หัวหลังก้อนใหญ่
บ่ลึกบ่ลึกเลย บ่เอา อือฮึ
จ้า
มาครับ ขุดปูนาครับ
ลอง
ชีอีสานบ้านเฮาครับ อาหารเช้าวันนี้ครับ ปูนา
กับกุ้ง
กับกุ้งฝอยที่ใส่ดัก ไอ้นั่นไว้อยู่
พ่อเห็นรูอยู่พุ่น
รูนี้ลึกหน่อย
ระวังดอกไม้ใจแล้ว
ตอนเช้า ไม่ต้องวิ่งเข้าตลาดวิ่งออกมาทุ่งมาท่า นี่เจอแล้ว
ได้
ตัวใหญ่ไหม
โอ้ ตัวใหญ่อยู่ตัวนี้
ไม่เจ็บมือบ่
เจ็บเบิ้งเบิ้งเบิ้ง
ที่หลังพออยู่หันหลับผู้ไทย อยู่พุ่นอยู่พุ่นอยู่พุ่น แม่อยู่พุ่น
เดี๋ยว
แต่ว่าดอกไม้ใช่แล้ว
หาเรื่อยๆครับ
ตรงนี้ พ่อถ้าพอมาติอันนี้พอ เพราะว่ากับดังดวงค่ะ
ใครไปเห็นละ
ตรงนี้
โอ้นะมันไม่ใช่ มันโมเมนต์ตัวนะ
คือหยังนะ อ๋อทำไมเบา
นี่
ได้ได้ ได้ลาจองก่อนนะพ่อ พ่อลาจองก่อนนะอยู่พุ่น
ไปขุด
อย่าบอกอย่าบอก
พ่อลาจองก่อน
อย่าบอก
ลาจองก่อนชมพู่
โดนมันพอพงโดนมันพอพง
เออ
บ่แม่นมัน บ่แม่นมันบักทั่วดิน เอามาทั่วดินผม
อ้าวรูล้างครับรูล้าง <laughs> อันนี้รูล้าง อ่ะหารูต่อไป
โอ้ย
นี่หรือเปล่าวะ
ต้องนาน
นี่รูไม่ใช่
พ่อ จะไปพ่อผมจะไปขุดอยู่ไกลๆอยู่พูน
ที่ไหน
อยู่พูนมีหลาย
เหรอ
นี่หรอ
จริงหาหมองพูน
จริง
ไป
นาตานา
บ้านแม่นะ จนไปนะตานะจนไกลๆจนถึงนะ
ไปเดี๋ยว
นี่
เอาไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวหาขุดปูก่อน
ไปทางพุ่น
ครับผมเดี๋ยววันนี้ตอนหาขุดปูก่อน <laughs> ขุดปูนานะครับฝั่งนู้นก็จะเป็น ดักกุ้ง นะครับ ดักกุ้งไว้2จุด นะครับ เดี๋ยววันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ สำหรับวันนี้ EP นี้นะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวติดตามนะครับ ดูคลิป EP ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ครับผมลูกชายหล่าบ่าวภูไท Channel นะครับหาขุดปูนาก่อนนะครับสวัสดีครับ
จ้า
จ้าก่อนบ๊ายบาย
มาพี่ไปไกลๆ